สวัสดีค่ะ วันนี้มีนาจะพามารู้จักกับดอกแคนะคะ แล้วก็มาเก็บดอกแคนะคะ นี่คือต้นดอกแคนะคะ ตอนนี้ยังไม่บานนะคะกำลังตูมๆ ถ้าเขาบานเขาก็จะเป็นสีขาว ขาวเหมือนดอกมะลิเลยนะคะ นี่คือ ดอกแคของเรานะคะ ดอกไม่ใหญ่นะคะ จะดอกจะเท่าๆดอกสโหนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมารู้จักนะคะ ไปกันค่ะ ไปเก็บกันค่ะ ดอกแคนะคะ เดี๋ยวมีนาจะหักกิ่งไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งลินั่งเด็ดกันนะคะเขาอาจจะมีหนามบางๆเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งลิกันนะคะ ตรงนี้มีดอกสีขาวแล้วค่ะ ดอกเริ่มใหญ่แล้วค่ะ เราจะเอาไปเป็นพวงเลยนะคะ เราจะเด็ดไปเป็นพวงเลย นี่คือพวงดอกแค เดี๋ยวเรามาเด็ดตรงนี้กันค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ต้นเขาใหญ่มาก แล้วเขาทุกปีเขาก็จะโน้มกิ่งลงมาเหมือนเดิมนะคะ เรามาเด็ดไปเลยค่ะ ดอกแคนี่เอาไปแกงส้ม เอาไปเจียวกับไข่ก็อร่อยนะคะ เวลาดอกเขาออกมานี่เขาจะมีความหอม หอมหอมเหมือนดอกมะลิเลยนะคะ ดอกจะใหญ่เท่ากับดอกสโหนนะคะ เท่ากันกับดอกสโหน มีตะกิ่งอยู่สูงๆเลยค่ะ ก็เลยเด็ดมือเดียวไม่ได้นะคะ ก็เลยขอเป็นหักกิ่งเอาเลยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นมีดอกบานๆสวยๆค่ะ เราไปตรงนี้นะคะ นี่จ้า นี่ตรงนี้สวยๆเลยจ้ะ เดี๋ยวขอเอากิ่งบนนี้นะคะ มีหนาม เขามีหนามนะคะ เขามีหนามอ่อนๆนะคะ หนามคมๆค่ะ ก้านเขานะคะ มีหนาม นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามานั่งลิกันเลยนะคะ ไปจ้า เรามาลิกันเลยนะคะ เราลิอีกรอบหนึ่งก็คือมีนาจะลิอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าไปถึงบ้านเราจะลิแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเลือกเอาเฉพาะอย่างนี้นะคะ มีนาชอบเอาไปลวกเสร็จแล้วก็ไปเจียวกับไข่เหมือนดอกสโหนนะคะ จะไปแกงส้ม หรือจะเอาไปทั้งทั้งใบแบบนี้นะคะ ทั้งใบแบบนี้ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ รสชาติเขาจะออกไปทาง ดอกแคระหว่างดอกแคแล้วก็ดอกแอมะรุมนะคะ จะไปทางนั้นนะคะ ยอดเขาไปทางมะรุมนะคะ พอไปถึงบ้านเนี่ยมีนาก็จะลูดลูดเนี่ยลูดดอก แล้วก็เจียวกับไข่เอาไปแกงส้มก็อร่อยเอาไปผัดเอาไปแกงได้หลายเมนูเลยนะคะ เวลาดอกบานมานี่หอมหอมมันดอกมะลินะคะ แต่ตอนนี้ก็ ยังไม่มีกลิ่นนะคะ ตอนนี้มีนาขอเด็ดขอเอาไปลิแบบไปเป็นแบบนี้ก่อนนะคะเป็นพวงๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปถึงที่บ้านเราก็จะไปลิแบบนี้อีกทีหนึ่งนี่คือดอกแคฝรั่งนะคะต้นเขาจะมีเป็นหนามๆนะคะนี่ลักษณะของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ดูชัดเจนไหมคะตอนนี้ดอกยอดเขายังดอกเขายังตูมอยู่นะคะดอกเขายังตูมอยู่นะคะเดี๋ยวมีนาจะลงเป็นภาษาเยอรมันให้เป็นใต้คอมเมนต์นะคะใต้คอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะคะ เผื่อว่าใครจะไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ไปเก็บทานนะคะ แต่นะคนนิยมทานสุกนะคะผักชนิดนี้นะคะคนนิยมทานสุกนะคะ เนี่ยดอกเริ่มบานแล้วค่ะสวยสวยจ้ะสวยสวยเนาะ เนี่ยอย่างนี้ก็เอาไปได้นะคะแล้วก็ลิใบอย่างนี้ออกนะคะแล้วก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก เหมือนเหมือนมะรุมดอกแคค่ะอยู่ในกึ่งนั้นเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผักอร่อยชนิดหนึ่งนะคะเป็นผักที่ทานได้นะคะขึ้นในหนังสือนะคะ เข้าไปค้นข้อมูลได้นะคะ ดอกแคฝรั่งค่ะในประเทศเยอรมันนะคะ เนี่ยเขาจะมีหนามหนามอยู่นะจ๊ะเขาจะมีหนามหนามอยู่นิดๆพอ จับไปแล้วก็จะโดนหนามนะคะ นี่ เราก็มานั่งเก็บกันแบบนี้เลยค่ะ ดอกแคฝรั่งสวยๆเลยนะคะ มีนาชอบไปทานกับน้ำพริกค่ะน้ำทานกับน้ำพริกหรือไม่ก็เอาไป ทำกับไข่เหมือนไข่เจียวชะอมนะคะเราแต่เพียงเราเอาไอ้ดอกของเขาไปทำแทนนะคะ อร่อยค่ะมีนาจะเอาไปลวกแป๊บหนึ่งนะคะลวกแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็ เอาไปตีกับไข่นะคะไปตีกับไข่ ลองศึกษาข้อมูลเก็บอ่าศึกษาข้อมูลดูแล้วก็เก็บทานดูนะคะเก็บเอาไปเก็บทานดูนะคะ เป็นผักที่อร่อยนะคะผักชนิดนี้ นี่ก็ผักที่เราได้นะคะมีนาคิดว่ายังไม่พอค่ะเดี๋ยวมีนาจะไปลิใบออกอีกนะคะเดี๋ยวมีนาขอไปด้อมอีกนิดนึงนะคะ หลังจากที่มีนาไปเก็บดอกแคมาเพิ่มนะคะ ก็กลับมาถึงบ้าน เอามาลิในบ้านค่ะ วันนี้ร้อนมากเลยนะคะ ไม่ถึง ยี่สิบ องศานะคะ แต่ว่าร้อนมากนะคะสำหรับต่างประเทศสำหรับประเทศเมืองหนาวนะคะ ถ้าขึ้นว่า ยี่สิบ องศาแล้วเหงื่อตกเหงื่อแตกนะคะ เพราะว่ามันไม่เหมือนประเทศไทยที่เราอยู่ที่คุ้นกับความร้อนนะคะ นี่พอเจอร้อนแล้วก็หอบเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นดอกแคที่มีนาไปเอามานะคะ ก็เลยเอามาลิที่บ้านนะ เดี๋ยวมีนาจะบอกว่ามีนาลิปกติแล้วจะถ้าลิเก็บช่องเย็นนะคะ จะลิเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะเหลือใบไว้มั่ง ก็แล้วแต่นะคะ ดอกแคฝรั่งนะคะ ดอกเขาจะเล็กๆนะคะ เล็กๆเหมือนกับดอกสโหนนะคะ แต่ดอกสโหนเป็นสีเหลือง อันนี้ อันนี้เห็นไหมคะนี่ เหมือนดอกแค เขามีหน้าตาเหมือนดอกแคดอกสโหนเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าย่นลงมาก็คือจิ๋วค่ะ นะคะ จะดอกเท่ากันกับสโหนดอกสโหนบางพื้นที่จะใหญ่กว่าด้วยนะคะ เขาจะออกมาเป็นพวงอย่างนี้นะคะ เวลาที่เขาบานนี่นะหอมทั่ว มีนาชอบเก็บมาใส่แจกันดอกไม้นะคะ เพราะก็หอมดีนะคะ เป็นผักที่ทานได้ทานอร่อยนะคะ จะเอาไปแกงส้ม จะเอาไปผัดไปทอดทำได้หลายๆอย่าง บางคนก็ทำแบบนี้นะคะ เขาทำแบบนี้นะ เสร็จแล้วเขาก็ไปจุ่มแล้วก็ชุบแป้งทอดก็ได้นะคะ แต่มีนาชอบไปเจียวกับไข่แล้วก็จิ้มน้ำพริกนะคะ เอาไปใส่แกงส้มแกงอะไรนะ เขาเรียกว่าดอกแคฝรั่งนะคะ ดอกแคฝรั่งเป็นไงคะ พอลิออกมาแล้วเป็นไงสวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยน่าทานมาก ลองไม่มีใบนี่ สวยมากเลยนะคะ เหมือนไหมคะ เหมือนดอกสโหนบ้านเรา นี่ยังไม่บานนะคะ นี่ยังไม่บาน มันแค่กระจุมกระจุมนะคะ มันแค่กระจุมกระจุม มันแค่กระจุม หักกิ่งมาเลยค่ะ เพราะว่าต้นมันใหญ่ มันเยอะ เยอะมากค่ะ มีเยอะ แต่ต้นที่มีนาเก็บน่ะ ก็คือว่ามันโดนแสงอาทิตย์ แล้วมันก็เลยออกดอกก่อนเขานะคะ ก็เลยไปด้อมแต่ตรงนั้นแหละค่ะ ยังมีอีกเยอะนะคะ นี่ถ้าใครขยันนี่ เก็บอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใครจะเข้าช่องฟิต ช่องตู้เย็นไว้หลายๆวันนะคะ สวยงามมากค่ะ ดอกแคฝรั่งนะคะ ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชม เข้ามาชมคลิปดอกแคฝรั่งของมีนานะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามแล้วกดถูกใจให้มีนาด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ